นี่คือทางไปเขากะลา UFO โอ้สภาพไม่ไหวอะ พี่เขาขับจน
มหาปัญญวันโน สังฆบูชา มหาโพควโห พระฤาษี108ทั้ง10กร ทรงยง ข้าแต่องค์เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ใน ห้วงอนันตจักรวาลน้อยใหญ่ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญพระองค์ท่านทั้งหลาย ทั้งสี่ทวีปอันมี ดัง เมตตัม สเมตตา พะทันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพะทัน ตุ สัก เค กาเม สิกขังระตะเต จันตริเค เน ทีเป เม ตารุวนาคาเนต เคหวัตุม หิเกเต ภูมันตุ สุภวาราโร อายัม พระทันเน ตาเน ตา ขอเชิญเสด็จลงมายังพระวิมานพระจันทร์
ขยับเข้ามาได้นะครับ ขยับเข้ามาได้เลยนะครับ
เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพ เทวดา ผู้มาณการที่นี้ได้ประสิทธิ์ประสาทพรและอำนวยพรให้เกิดความราบรื่น
กัน2 วัน 2 คืนเป็นคิวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวการถ่ายทำที่เขากะลาแล้วก็บริเวณหมดฝนแล้วจริง ๆ ก็คือตอนเนี้ย ฝนมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เราก็ไม่อยากจะยกกองถ่ายมาแล้วเจอฝนนะทำให้เกิดอุปสรรคนะครับ เราจะกลับมาถ่ายที่ หมู่บ้าน
เยอะเพราะว่าเราจะถ่ายทำกันคิวแรกเนี่ย2 วัน 2 คืนเลยนะครับเป็นทั้ง day ทั้ง night เลยเราก็เลยให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่ก็ผมกับผู้กำกับแล้วก็อาจารย์อ๋อง Visual Effect นะครับที่มาจากฮอลลีวูดเนี่ยก็รับหน้าที่มาบวงสรวงที่เขากะลาครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ชื่อเขากะลาเขากะลาก็คือพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็น เนินเขาอยู่ในจังหวัด Nakhonsawan เนี่ยก็มีการพบเห็นอากาศยานลึกลับหรือว่า UFO เนี่ยบ่อยครั้งจนเป็นที่รู้จักกันไปถึงต่างประเทศเราก็เลยสนใจในการที่จะทำภาพยนตร์เรื่องเขากะลาให้ คนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเกี่ยวกับต่างดาวนะครับเพราะว่าบ้านเรามีหนังผีหนังอะไรมายาวนานเยอะแยะนะแต่เรื่องลึกลับอีกเรื่องนึงเนี่ยที่คนก็ให้ความสนใจไม่น้อยแล้วก็มันมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยบ่อยครั้งมากที่คนถ่ายติด UFO เราก็เลยอยากจะตีแผ่เรื่องนี้เพราะว่าเราเป็นกลุ่มคนที่เคยพบเจอจริงๆกับสถานที่จริงๆเราก็เลยอยากจะทำหนังให้มันเฮ้ยในเมื่อมีคนสนใจแล้วเนี่ยมีพื้นที่ให้เขาได้มาแสดงความคิดเห็นได้มาเปิดโลกทัศน์มาเรียนรู้อีกมุมมองหนึ่งว่าอีกมิติหนึ่งอีกจักรวาลหนึ่งหรืออีกดาวดวงหนึ่งมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับเราหรืออาจจะทรงภูมิปัญญากว่าเราวิวัฒนาการเทคโนโลยีมากกว่าเรา นักแสดงครับ คุยกับใครเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วทุกคนหาว่าเพี้ยนแต่แปลกจังทำไมคนพูดเรื่องผี เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณก็ยังสามารถพิสูจน์ไม่ได้เช่นกันแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ก้าวล่วงความเชื่อของพุทธศาสนาผมนับถือพุทธนับถือเทพทุกองค์ ผมเชื่อว่าผีมีจริงเพราะฉะนั้นการเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวดวงอื่นมีจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ make sense มาก
เคยไปไหมเนี่ยไผ่สาลีอะ
เอาว่าทางไง
ครับ
8 8 กว่า8 9 3 8